สวัสดีค่ะ มาทอดกล้วยกันต่อนะคะ หลังจากเราทำแป้งกล้วยไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งมีส่วนผสมตาม อี พี หนึ่งนะคะ เราก็นำตั้งไฟโดยใส่น้ำมันพืชนะคะ ไม่ต้องเยอะมากก็ได้ เพราะทำกินเองที่บ้านนะคะ น้ำมันก็ใช้ครั้งเดียว เปิดเตาแก๊ส ใช้ไฟกลางนะคะ ใช้ไฟกลาง หลังจากนั้นก็นำกล้วยและเผือก อทอดกล้วยก่อนนะคะ กล้วยมาใส่ ทอดโชว์สักห้าชิ้นนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ถ้ากลัวมือเปื้อนก็ใส่ ใช้ตะเกียบก็ได้นะคะ ใช้ตะเกียบ ทดสอบน้ำมันโดยเอาแป้งมาหยดดูก่อน ว่าลอยขึ้นมาไหม ถ้าลอยขึ้นมาก็แปลว่าใช้ได้นะคะ อ่า ลอยขึ้นมาแล้ว ก็นำกล้วยมาทอดดูนะคะเราจะไม่ใช้น้ำมันเยอะนะคะ เสียดาย เพราะว่าเราทอดกินแค่มื้อเดียว ใช้พอประมาณนะคะ ทอดกล้วยสักห้าชิ้น ต่อไปก็เตรียมเผือก ทอดเผือกโชว์สักนิดหน่อยนะคะ สี่ห้าชิ้น หรี่ไฟลงหน่อยก็ได้ เอาใบเตยใส่ลงไปหน่อย เพื่อความหอมนะคะ อ่า เริ่มเหลืองแล้ว ใช้ไฟกลางๆนะคะ ไม่ต้องร้อนมาก เดี๋ยวกล้วยจะไหม้ ใช้ตะเกียบเขี่ยให้เหลืองทั่วกันนะคะ ใกล้ความจริงเข้ามาแล้ว ระหว่างรอก็เอาเผือกใส่แป้งเตรียมไว้นะคะ จะได้คลุกเคล้าอมกับเนื้อแป้งนะคะ หรี่ไฟลงหน่อย กลับอีกทีหนึ่ง กลับสักสองครั้ง อ้าว กรอบกำลังดีแล้วนะคะ เอาขึ้นเลยใส่กระชอน กระชอนไว้ อืม เอาใบเตยขึ้นมาด้วย เดี๋ยวใบเตยจะไหม้ อ่า กระทะต่อไปจะ เพิ่มไฟนิดนึง จะใช้เผือกมาทอดนะคะ เผือก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า เก้า สิบ อ่า เอาสักสิบชิ้นนะคะ ต่อไปก็ใส่ใบเตย ใส่ใบเตยสัก สองสามชิ้น ถ้าไฟแรงเกินไปก็ หรี่ หรี่ไฟลงหน่อยนะคะ เพื่อให้ เผือกค่อยๆสุกจะได้ไม่ ไม่ไหม้นะคะ น่ากินไหมคะ เริ่มเหลืองแล้ว เริ่มเหลืองแล้ว ทอดให้เผือกสุกนะคะ เพราะเผือกนี่จะ สุกช้ากว่ากล้วยหน่อย หรี่ไฟลงหน่อยก็ได้ จะได้ไม่ดำนะคะ อ้าว ประมาณนี้นะคะ สุกหมดแล้ว ก็คีบเผือกให้สะเด็ดน้ำใส่กระชอนรวมกันนะคะ เอาใบเตยออกไปด้วย จะได้ไม่มิไหม้นะคะ ต่อไปก็ ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆนะคะ สลับกับใส่ กล้วย สี่ห้าชิ้น หลังจากนั้นก็ นำกล้วยมาใส่กระทะเหมือนเดิมนะคะ ใช้ไฟกลางๆ จะได้ไม่ดำนะคะ ถ้าน้ำมันเยอะทำขาย เราก็จะใส่ได้ทีละเยอะๆ แต่นี่ทำทานใช้น้ำมันน้อย ประหยัด วางห่างๆกันนะคะ จะได้ไม่ติดกันเป็นปึก ก็เพิ่มไฟนิดนึง ยังไม่ต้องคนจนกว่ากล้วยจะลอยขึ้นมานะคะ แล้วค่อยคน ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะคะ น่ารับประทานไหมคะ เดี๋ยวชิมให้ดูนะคะ กรอบไหมเอ่ย อืม อร่อยมากเลยค่ะ กรอบ หอม หอมเผือก หอมใบเตยค่ะ ต่อไปจะชิมกล้วยนะคะ กล้วย สวยไหมคะ มีงาติดด้วย ชิมให้ดูเลยนะคะ อืม นุ่มกรอบ หอมอร่อยค่ะ กรอบ หวานกรอบกำลังดี ทำขายได้เลยหรือทำกินเองได้เลย ไม่ต้องง้อใครนะคะ ไม่ต้องออกไปไหนช่วงโควิด สุดยอด ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ อร่อยมาก